โอเคก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเราอยู่ในเกม Call of Duty Ghosts เหมือนเคยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนื่องจากว่าฮาร์ดดิสก์ได้ดีหายไปหมดเลย แล้วก็พอดีเปลี่ยนเมมบอร์ดใหม่ก็เลยต้องลง Windows ใหม่ เซฟเกมก็เลยหายครับผม
He's right on time.
ก็เลยมานั่งเล่นใหม่ เดี๋ยวละ
Time to earn the mask.
ใส่หน้ากาก โอ้ นี่มันอะไรกันนี่
There's our target. Chopper's landing. Confirm visual ID. Scarecrow, this is 6-2. Prepare to receive optical feed.
Copy, actual.
กด N
Receiving transmission. Cleaning up the signal.
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ก็บอกไอ้ทำไมมันซูมอย่างนี้วะ
Uploading image.
อัปโหลดรูป
Negative ID.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ดีนี้ คนนี้ป่ะวะ
No good. Need a better angle.
ไม่ดีละ สวัสดีครับสถานที่ไม่ค่อยดี เห็นหน้าไม่ค่อยชัด
Target confirmed.
เป้าหมาย confirm
Mission is a go.
ภารกิจไปต่อได้แล้วเฮียนี่ใครเนี่ย สแกนไม่ได้แล้วนี่ใครอ่ะ แค่ครึ่งหน้า นี่มันจะมีคนนี้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องมีคนนี้ มึงหันมาเร็วๆ โอ้มึงจะเดินไปไหนเนี่ย จะเดินไปไหน ไอ้งามไส้ นี่คนนี้คนนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด กูว่ารูปใช่อ่ะกูว่ารูปมันใช่
Hard copy, Scarecrow 6-2 out.
อ๋อไม่เข้าลมเข้าไม่ โทษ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  ตั้งกราบขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ ลงมาดิ โอ้ยเฮียกูไม่เพิ่มเสียงเลย เออเพิ่มหน่อย
Check your chutes for exfil.
ยิงจุด X field ไม่ได้เลย จุด X field ไหนอะที่มันเป็นตัว X กันนะ ก็เฮียแล้ว
Fire your line, kid.
ยิงไปเลย
Hook up.
เจียวตาขอ
3, 2,
3 2 1
Detach.
ดีตัว อุ้ยแตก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 กระจกแตกเอายังไว้ ไง ไงจ้าน้องสาวเดินคนเดียวไม่เหงา เลย
Line secure. Let's move down.
ลงไป
Enemies below. The lights inside will keep them blind to us. Guy at the table.
ไม่มีนะ
Take him out.
หนึ่งตัวที่โต๊ะ
Good. Shift right. Let's take care of the other two.
ไปทางขวา มีสองตัว
On you, kid.
ตามมาเลย
Target's down. We're clear.
เป้าหมายร่วง เคลียร์
Move to the next floor. More enemies below.
ไปชั้นต่อไป
Hold your fire. Got three at the poker table over here.
หยุดยิง อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
Left side, one in the kitchen, one on the way. Shift left, hit the kitchen first.
ด้านซ้าย ไปด้านซ้าย
Wait till he's in the kitchen, then take them both out.
ยิงตัวใน ครัวก่อน
On you.
เปิดเลย
Got movement in the center.
ไปตรงกลาง มาเอ้ยติดอะไร อ๋อมันเริ่มเดิน เกมมันล็อกไม่ให้เราไป
All right, smoke these guys.
เอาละ เผามันซะ อ๋อมึงอยู่นี่เอง โอ้ยลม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 ไอ้เหี้ยลม
Clear. Keep it moving.
ลงไป ก็ลงไปที่เกะกะกู ไอ้งามไส้
Control center is on this floor.
สุขโทอยู่นี่แหละ ชั้นนี้แน่นะ เข้าไปแล้วไม่โดนนะมึง ป้า
Power system's in the back. Let's go.
ระบบพลังงานอยู่ด้านหลัง ไปกันเถอะ นี่ใช่ มีอยู่10นัด นี่เหรอ
Patch in.
แพดละ แพดเลย เครื่องเซิร์ฟอ่ะ เฮ้ย เฮียมันมา มันมา มันมา เป้าหมายกำลังมา ไอ้ศัตรูกำลังมา แล้วแต่ตามสบายจะเรียกอะไร
Finish or hide.
เสร็จหรือซ่อน เอาเสร็จดิเฮียแค่มาแค่นี้แล้ว
Quick, hide in the alcove.
รีบไปซ่อนเร็ว
Weapon down.
Ah, tal vez vaya a la ronda de afuera. Ojalá pudiera acompañarle.
อาวุธลง
Hay muchas jevas buenas por allá.
ไม่วางนะแต่ว่า
Váyase antes. ¿Quién se va a enterar? ¿Y si nos pillan?
drop อาวุธลงประมาณนี้
Let him pass.
No nos pillarán.
ปล่อยมันผ่าน ไป
Confía en mí. Ok, vámonos.
Hello everybody, you can hear?
Epa, deberíamos preguntarle a Eduardo si va a venir.
Can you see me?
¿Estás loco? Está de patrulla ahora mismo. Ah, seguro que se encuentra una forma de librarse de ella. Tú, amigo, no das más que problemas.
มายืนเคลียร์ไอ้เหี้ยสงสัย
¿Qué? No sé cuándo podremos.
โดนโทรศัพท์ ไอ้เพื่อนข้างหน้าก็ไม่สนใจด้วยนะโทรศัพท์ร่วง
Wait for him to leave.
ปล่อยมันไป ให้มันไป รอไปก่อน
Let's get back to the ropes and hook up.
ไปที่เชือก
Hook up to the ropes.
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า โอ้โหข้างล่างมีคอนเสิร์ตอะไรกันอะ
Kill the lights.
สังหารไฟซะ
Beautiful.
Two on the left balcony.
Move down and take them out.
Target's down.
One right below you. Move above him, we'll do this quietly.
จากการให้เงียบที่สุด
All right, take him out.
อยู่นิ่งๆ ร่อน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 ใส่ร่อนใส่ เออ ตายไหม
Remember, we gotta shut down the elevator, seal off his chance to bolt.
I've got the main bank in the west wing.
We'll rendezvous at the junction to cut the secondaries. On me.
แล้วประเด็นคืออีข้างล่างแม่งก็ปาร์ตี้กันอะ กูไปไงตามคีแกนไปเหรอ เฮียสโคปย้อนแสง เล่นแม่งเอ้า เอ้า เอ้า
Clear.
แม่นเกินไปหน่อยโทษที ซ้ายเคลียร์ขวา ขวามีประตู เอาไง พอมา มีเสียงด้านซ้าย
Hacen que extraño mi casa.
I count 5 tangos ahead.
ศัตรูด้านหน้า5ตัว
Drop 'em.
จัดการสักคีแกน
Looks like Elias' training is paying off.
ดูเหมือนอิไลอัสจะ train มา อะไรวะ ไม่รู้ฟังไม่ออก Training Pain อันนี้เหรอ
Clear right. Hesh, check in.
Head check.
Main elevator's offline, secondary still active.
ลิฟต์หลักออฟไลน์
Copy. See you in 5.
ฐานที่2ยังใช้งานได้อยู่ โอเค
No sé nada.
เห็น5 ตัว
Los fuegos artificiales se ven más arrechos sin luz.
กลุ่มใหญ่เลย ต้องเซอร์ไพรส์มันหน่อย ยิงทีวีซะ
Side. Strobe's on.
Take him down.
งงละสิ งงละสิว่าทำอะไร งงละสิ งงละสิ ปวดตาละสิมึง ปวดตาไปสิ
¡Que manden refuerzos! ¡Prenden esa luz ya!
นี่ไงแทงแม่ง
¡Allá están! ¡No los veo! ¿Cuántos hay? ¿Qué coño es? ¡Que manden refuerzos!
นี่ ไล่คิวเรียงตัวเลยเป็นไงล่ะ โอ้ย ปวดตา เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว
Clear. Strobe's off. This way.
ไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งจริงๆอ่ะ ชั้นบนมีอะไร ชั้นบนมีอะไร อ๋อ ชั้นบนเป็นฟลอร์โล่งๆ ไม่มีอะไรเลย แล้วทำไมอีนี่มันเรืองแสง โอ้ไอ้เหี้ยกระดูกแตก <laughs> มาให้กูไปยังอ่ะ เอ้ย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 อะไรอ่ะ
Hesh, we're entering from the northeast corner.
Roger that. I'm almost to the control room.
Go give Hesh a hand. I'll hook up the ropes.
ไปได้เฮชจะรอที่เชือก
Kill the power to the elevators. Looks like we've got company.
ตัดไฟซะ ตัดไฟดิ โอ้ยมันมาว่ะ
Here they come. Time to upgrade.
มันมาละ
They found us! Get back here!
นั่นไงเวกเตอร์กูก็มี
We're losing time. We need to move.
หมดยัง หมดยัง ระเบิดสักลูก วิ่งออกมา วิ่งออกมา
Target down.
ตูมเป้าหมายร่วง
Give me your extra charges. I'll cover our exit. Hook up to the ropes.
เกี่ยวเชือกไว้
Grab your line. We need to move.
เราต้องไปแล้ว ครับครับ ครับ
Here they come.
Make it quick, Hesh!
มันมา เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยอย่ามาล่วงใส่กู ยังไม่เห็นมีที่ยิงเลยอะ ปกติไม่มีที่ยิงไม่ใช่เหรอ
We need to get inside now!
เข้าข้างในดู โอ้ยเท่อลังการ
We have to get to the HVT! Push through! Move, move! We can't let Ramos get away!
ไม่เห็นวะ เล่นไม่ได้
Don't stop! Keep moving!
ขึ้นบนดีกว่า
Come on, go!
เคลียร์ยัง
Keep pushing! Keep pushing! Push through! We have to get to the HVT!
มันเหมือน มันยิงไม่ออกอ่ะ มันปืนมันยิงไม่ออกเลยเมื่อกี้
Move, move!
ไปไปไป ไปหอยอะไรล่ะยังอยู่นี่เลยเนี่ย
We can't let Ramos get away!
เอ้าทำไมไม่สไลด์อ่ะ ขวาดีกว่า เคลียร์อยู่นะ โอเคเคลียร์
In position. Likewise. All right, let's do this.
จัดการดิ
Damn it. He's not here.
เว้ยเนี่ยมันไม่อยู่อ่ะ
Hesh.
เฮดกูได้ตัวมันละโอ้โหโอ้โหเล่นใหญ่รัชดาลัยมากมานี่ไป
He knew you would come.
เขารู้มึงจะ มา
Where's Rourke?
ล็อกอยู่ไหน
Where is he?
มันอยู่ไหน
No one knows.
กูไม่รู้ไม่มีใครรู้
Hesh.
H
You have 5 seconds to deliver coordinates on Rourke.
มีเวลา5วิ
4,
บอกพิกัดล็อกมา
3, His location isn't there in an encrypted file.
3 2ที่มันอยู่ในนี้อยู่ใน encrypt
Well, well, well.
ว้าวว้าวว้า ว
If it ain't the Walking Dead.
ถ้านี่ไม่ใช่อะไรนะ ล็อก
I knew you'd follow the breadcrumbs.
You tried to kill my father, you piece of shit!
มึงใช่ไหมที่พยายามจะ ฆ่าพ่อ
The sons of Elias Walker.
H อ๋อนี่ ลูกชายวอลเกอร์ใช่ปะ
Boy sent to do a man's work.
Where are you, Rourke?
นี่ส่งลูกชายมาทำงานเลย
Where I am doesn't matter.
เนี่ย มันอยู่ไหนร็อก
What matters is a decade ago you left me to die in this city.
อยู่ไหนไม่ สำคัญหรอก
And from this night forward,
แต่สำคัญที่ ว่าเมื่อก่อนพ่อ
Elias lives with the knowledge he sent his own sons to their death.
มึงทิ้งให้กูตายในเมือง แล้วพ่อมึงก็บอกว่ากรรไกรขายผ้าไหมขาย1ใบ2,050
Set up. Let's move!
มันเป็นการจัดฉากไปเร็วตายตายตายหาไส้สัตว์
Command, mission is compromised! Attempting an aerial exfil from the 52nd floor!
Copy 6-2. Prepping emergency team for you to rally.
รับทราบแล้ว 62ทีมกำลังมาอยู่ชั้นที่52เลยเหรอ
We need to find a window before the whole damn place comes down!
เราต้องตา มหาหน้าต่างก่อนที่ที่นี่มันจะถล่มลงมา
Window's ahead! Copy, we can jump from here!
หน้าต่างอยู่นี่หน้าต่างอยู่ไหนแล้วทำไมกูไปไม่ได้
Get to the window!
โอ้ต้องรอเพื่อนมาเปิดไอ้โอ้โอ้ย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 ชิบหายมาแล้วหาที่จับเบื่อ
Drop your chute! It's going down! Grab onto something! Watch out!
หาที่จับไว้ระวังอ้าวอ้าวดีครับอ้าวล่วงมาเหมือนกันเหรอดีครับอ้าวหวัดดีหวัดดีทักทายด้วยลูกปืนเอ้ยแม่ไหลแล้วอย่าไปยิงอีกเตรียมตัวโหแล้วคอนเสิร์ตข้างล่าง
Scarecrow, we're airborne.
แล้วตึกถล่ม
En route to Rally Point Echo.
งี้ คนข้างล่างจะเป็นไงวะเนี่ย
Good work, you two. Now let's get the hell out of here.